เรตติ้งคือเธอตอนจบ ปังจนต้องขยี้ตาดูซ้ำหลายรอบ เปิดเรตติ้งคือเธอทางช่อง สาม ตอนจบ เรียกได้ว่าปิดฉากลงไปอย่างสวยงามแล้วล่ะค่ะสำหรับละครดราม่าเข้มข้นแห่งปีอย่างคือเธอ ทางช่อง สามนำแสดงโดย พระเอกหนุ่มมาริโอเมาเรอร์และนางเอกสาวยาย่าอุรัสยา เพราะแม้จะเจอเรื่องราวดราม่ากันมาอย่างหนักหนาสาหัส แต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยดี แถมก้าวกล้าและสายขิม ก็ได้ครองรักกันจนปิดฉากไปอย่างสมบูรณ์ ท่ามกลางความปลื้มใจของแฟนๆที่ได้เห็นทั้งคู่สมหวังในความรักสักที ซึ่งต้องบอกเลยว่า นอกจากแฟนๆ จะให้คำชมแล้ว เรตติ้งยังปังแบบไม่น่าเชื่อด้วย เพราะตอนจบสามารถคว้าเรตติ้งไปถึง สี่จุดหนึ่ง ส่วนช่องทางออนไลน์อย่าง True ไอ ดี ก็มีผู้เข้าชมมากถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง ในขณะที่ สาม plus มีผู้เข้าชมมากถึง สี่ร้อยเก้าสิบสองจุด หก เค เลยทีเดียว เรียกได้ว่าในที่สุดก็สามารถคว้าเรตติ้งเลขสี่มาได้สำเร็จแล้วล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เรตติ้งขึ้นเลข สาม ก็ทำแฟนคลับเริ่มมีความหวัง เพราะเป็นละครเพียงไม่กี่เรื่องของปีนี้ ที่สามารถทำเรตติ้งแตะเลข สาม ได้ งานนี้แฟนๆ หลายคนจึงหวังจะพุ่งทะยานไปจนถึงเลขสี่ได้ ซึ่งสุดท้ายก็สามารถทำได้จริงๆ เชื่อว่าตอนนี้เหล่านักแสดงและทีมงาน จะต้องดีใจและหายเหนื่อยกันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ